ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ถ้าประวัติดีก็ฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับ ส่งเพียงแค่เดือนละ สามพันหกร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ สวัสดีครับ ผมเพชรจากเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับ รถยนต์มือสองคัดสภาพเพื่อคุณครับ วันนี้เรามีรถสวยนะครับที่สำคัญ รถเก๋งส่งเพียงแค่ สามพัน กว่าบาทมาแนะนำกันนะครับ และสำคัญกว่านั้นก็คือรถคันนี้ เป็นรถที่สวยที่สุดในรุ่นนะครับ เพราะเป็นรถคุณหมอใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่ารถส่งประมาณ สามพัน กว่าบาท แล้วก็สวยมือหนึ่งเป็นรถบ้านรถหมอด้วย จะสวยและมีสภาพเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ เรามาดูสภาพด้านหน้าและรายละเอียดรถยนต์คันนี้กันครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถ TOYOTA Vios ปี สองพันหก รุ่น หนึ่งจุดห้า S คือรุ่นท็อปสุดเลยนะครับครับด้านหน้าคันนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับไฟหน้าจะเป็นรูปหยักนะครับเพราะคันนี้เป็นรูป minor change แล้วครับไฟหน้าจะหยักนะครับเป็นปี ศูนย์หก นะครับกระจังหน้าก็เป็นโครเมียมนะครับรูปทรงคางหมูนะครับ ทั้งกระจังหน้าโครเมียมรูปโลโก้ก็ยังใหม่สวยงามเพราะรถคันนี้บอกแล้วเป็นรถของคุณหมอซึ่งทางร้านเรารับซื้อไว้นะครับโคมไฟหน้าทั้งดอดทั้งสองข้างนะครับมีสภาพใหม่ใกล้เคียงกันและเป็นรุ่นที่มาคู่ตัวกับตัวรถเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อป หนึ่งจุดห้า S นะครับก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับของรถด้านหน้าคันนี้ Vios คันนี้นะครับบอกแล้วเป็นรถบ้านมือหนึ่งด้วยนะครับสีด้านหน้าเนี่ยฝากระโปรงหน้าเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เงิน จะเป็นสีที่เป็นสีเดียวกันกับกระจังหน้าแล้วก็กันชนหน้าด้วยนะครับเป็นสีเดิมเลยไม่เคยทำสีไม่เคยเคลียร์สีมาเลยนะครับฝากระโปรงอาจจะมีรอยหินบ้างแต่ก็ไม่มากนะครับถือว่าสวยและสวยที่สุดในรุ่นเลยนะครับต่อไปเรามาดูด้านข้างด้านซ้ายมือของตัวรถนะครับว่าจะมีสภาพเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับด้านซ้ายของตัวรถนะครับแก้มสีด้านซ้ายสีประตูหน้าสีประตูหลังและสีแก้มหลังรวมทั้งสีกันชนหลังอันนี้รับประกันเลยเป็นสีเดิมมาจากตัวรถเลยไปดูล้อนะครับล้อคันนี้จะเป็นล้ออลลอยขอบสิบห้านะครับยางปี สองพันสิบเจ็ด แต่ยางตัวนี้มันเพิ่งมานะครับเราจะเปลี่ยนยางใหม่ให้นะครับต่อไปเราไปดูโครงสร้างของรถตัวนี้กันว่าจะมีสภาพเป็นอย่างไรนะครับ รอยอาร์คประตูนะครับด้านซ้ายมือของตัวรถประตูหน้ารอยอาร์คสวยงามครับ นะครับสวยงามไปดูรอยอาร์คประตูหลัง ด้านซ้ายมือ สภาพเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับโอ้โหสวยงามนะครับ ต่อไปไปดูรอยอาร์คประตูหน้าด้านขวามือว่ามีสภาพเป็นอย่างไรนะครับ รอยอาร์คประตูด้านขวามือ โอ้ สวยครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนครับคันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รอยอาร์คประตูหลังด้านขวามือก็เหมือนกันครับสวยงาม สุดๆเลยครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนครับ ด้านขวามือของตัวรถนะครับแก้มด้านขวา ประตูด้านขวาประตูหลังด้านขวาและแก้มหลังด้านขวามือเนี่ย สีเดียวกันทุกชิ้นนะครับเป็นสีเดิมเหมือนกันทุกชิ้นเลยรับประกันไม่มีการชนหนัก รับประกันว่าไม่มีทำสีใหม่มาแน่นอนครับเป็นสีเดิมมาจากคู่ตัวรถเลยครับ ต่อไปเรามาดูด้านหลังของตัวรถคันนี้กันครับด้านหลังตัวรถคันนี้มาดูไฟด้านหลังไฟด้านซ้ายมือและขวามือนั้นเป็นไฟที่มีสภาพใหม่เงาไร้รอยแตกและสภาพไฟก็ยังใหม่เท่ากันไม่มีชนหนักด้านซ้ายด้านขวามาอย่างแน่นอนนะครับโลโก้โตโยต้าด้านหลังก็ยังมีสภาพเงาสวย รวมทั้งคิ้วโครเมียมด้านหลังเหนือป้ายก็ยังสวยงามนะครับตัวหนังสือ Solana Vios ก็ยังอยู่ครบคันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า S ตัวท็อปสุดนะครับ ต่อไปเรามาดูหลุมยางอะไหล่กันหลุมยางอะไหล่ก็สภาพใหม่สวยนะครับไม่มีชนด้านหลังมาแน่นอนนะครับยางอะไหล่ก็ยังใหม่มากับตัวรถเลยครับคันนี้รับประกันไม่มีชนด้านหลังมาอย่างแน่นอนครับต่อไปเรามาดูภายในห้องโดยสารกันครับไปดูที่ประตู ด้านคนขับนะครับ ก็จะมีกระจกไฟฟ้านะครับทั้งสี่บานนะครับตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับมีกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานแล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกให้ด้วยนะครับไปดูที่เบาะนะครับสภาพเบาะคันนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับสภาพเบาะโอ้โหสวย เบาะนี่มาจากเดิมคู่ตัวรถนะครับรถคันนี้ปีศูนย์หกถ้าสภาพเบาะสวยขนาดนี้ถือว่าเป็นรถที่สวยมากๆเลยครับเป็นเบาะหนังเงางามพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยระบบ power นะครับสภาพพวงมาลัยก็ยังใหม่สวยนะครับต่อไปไปดูเลขไมล์คันนี้กันนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะครับคอนโซลหน้าก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับตัดด้วยข้างล่างสีครีมสภาพคอนโซลก็ยังใหม่เงางามนะครับรวมทั้งกุหลังคาสภาพผ้าหลังคาเป็นกำมะหยี่ สภาพผ้าก็ยังใหม่สวยนะครับ ไปดูเบาะหลังกันเบาะหลังกันก็เป็นสี น้ำตาลเป็นเบาะหนังนะครับก็มีสภาพสวยใหม่เงาสภาพรับประกันเลยสวยที่สุดในรุ่นเดียวกันเลยครับ ต่อไปเรามาดูห้องเครื่องกันครับว่าจะมีสภาพเป็นอย่างไรนะครับเริ่มต้นด้วยน็อตฝากระโปรงเลยครับน็อตฝากระโปรงอ้าวดู เดิมๆครับน็อตฝากระโปรงด้านขวามือเดิม ไม่มีแกะนะครับต่อไปดูน็อตแก้มด้านขวามือเดิมนะครับทุกตัวเดิมนะครับต่อไปดูน็อตฝากระโปรงด้านซ้ายมือก็เดิมๆนะครับไม่มีแกะนะครับถึงแม้จะเป็นรถปีศูนย์หกก็เป็นน็อตเดิมๆไม่มีแกะมานะครับน็อตแก้มด้านซ้ายมือเดิมนะครับไม่มีแกะรถคันนี้ด้านขวามือด้านซ้ายมือไม่มีชนมาอย่างแน่นอนครับเป็นน็อตเดิมนะครับรวมทั้งฝากระโปรงด้านหน้าก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆก็ไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะครับฝากระโปรงยังมีตัวหนังสือโตโยต้าให้มาเลยแล้วก็แผ่นความร้อนก็ยังอยู่ครบเดิมมาจากคู่ตัวรถด้านหน้าคานหน้าก็จะมีสติกเกอร์อยู่ครบ นะครับรถคันนี้ถือว่าสวยมากๆเลยไม่มีชนมาอย่างแน่นอนต่อไปรถคันนี้ก็ยังมีเบรก เอ บี เอส มาให้ด้วยนะครับป้องกันล้อล็อกล้อรถล็อกขณะที่เบรกกระทันหันนะครับสร้างความปลอดภัยในการขับขี่นะครับรวมทั้งหม้อแบตเป็น จี เอส เป็นหม้อแบตใหม่ๆมาพร้อมให้เลยนะครับเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับ วี วี ที ไอ นะครับสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับก็ยังมีสภาพใหม่แล้วก็ไม่เยิ้มนะครับยังแน่นอยู่เลยนะครับรับประกันเพราะว่าคันนี้ผมซื้อมาจากมือของเจ้าของเลยนะครับ รับประกันเครื่องยนต์ดีแน่นอนจะลองขับดูครับว่าคันนี้ทั้งสภาพเครื่องยนต์และช่วงล่างเป็นอย่างไรเริ่มต้นด้วยเราจะสตาร์ทเครื่องยนต์ดูเลยซิว่าจะสตาร์ท ง่ายไหมอ้าว สตาร์ทง่ายติดง่ายนะครับอ้าวเดี๋ยวเราจะลองขับ test คันนี้ดูนะครับเป็นรถคุณหมอนะครับ ผมว่าน่าจะ ไม่ค่อยได้ใช้งานมากนะครับ ใครเอาไปก็คุ้มมากๆเลย อ้าวเราไปแล้วครับคันนี้อ้าว เดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดแอร์นิดนึงนะครับ ไปแล้วครับช่วงล่างนะครับถือว่าแน่นนะครับ รถที่ผมเคย ขับมานะครับปีศูนย์หก ช่วงล่างตอนนี้ตกหลุมนะครับเนี่ยตกหลุมเนี่ยช่วงล่างยังแน่นไม่มีเสียงดังเลยครับถือว่า ตั้งแต่ผมขับรถมาในคันนี้สวยสุดเลยในบรรดารถ Vios นะครับปีเดียวกันน่ะท้าได้เลยครับคันนี้ช่วงล่าง ดีมากๆนะกล้ารับประกันนะครับคันนี้ช่วงล่างดีมากๆเดี๋ยวเราลองขับระยะทางไกลดูนะครับว่าอัตราการเปลี่ยนเกียร์จะนิ่มไหมโอ้โห เครื่องยนต์ก็นิ่มๆเงียบเลยครับเดิมๆสวยมากเลยครับสภาพแน่นนะครับแล้วก็ เงียบนะครับช่วงล่างเงียบเปลี่ยนเกียร์ได้ smooth มากเลยครับกล้ารับประกันนะครับว่าคันนี้ช่วงล่างดีเกียร์ดีเครื่องก็ดีสุดในรุ่นใครเอาไปใช้รับประกันไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ได้ไปชมสภาพและภายในและภายนอกของรถกันไปแล้วนะครับต่อไปเรามาดูว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับรถคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ถ้าประวัติดีก็ฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับ ส่งเพียงแค่เดือนละ สามพันหกร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับรถสวยๆนะครับมือหนึ่งไมล์น้อยและเป็นรถของคุณหมอด้วยรับประกันความสวยเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างดีเพราะดูแล้วเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ก็ inbox เข้ามาในเพจเพชรคาร์เซ็นเตอร์หรือว่า YouTube เพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆสมาชิกที่ชอบรถสวยๆแล้วก็โปรโมชั่นดีๆนะครับก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ